พิจารณากันไปว่าไอ้การทุกข์ของเราที่มันทุกข์ใหญ่นั้นมันมีอะไรเป็นสำคัญ ที่เราทุกข์กันจริงๆก็ทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรามันเป็นของเรา และเราก็ไม่อยากให้มันเสื่อมมันโทรมไปไม่อยากให้มันสลายตัวคือวิพัฒน์พลาจากกัน แต่อารมณ์พอเกิดขึ้นมีนั้นมาในตอนนี้นั้นทุกสิ่งอารมณ์จิตมันมีความรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นธรรมดาไปหมด เห็นอาการของความเกิดของเราก็ดีของบุคคลอื่นก็ดีเป็นของธรรมดา ความเสื่อมโทรมของร่างกายของคนและสัตว์ของวัตถุถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา การจะสลายไปของวัตถุและของร่างกายของคนอื่นและของเราเป็นของธรรมดา ตอนนี้มาในด้านโลกธรรม ความมีลาภเกิดขึ้นก็มีความรู้สึกว่าลาภนี้มาสลายตัวแน่ มันไม่สามารถจะทรงอยู่คู่กับเราไปได้เมื่อลาภสลายตัวไปก็มีความไม่มีความหวั่นไหว ไม่มีการสะเทือนใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ท่านได้ยศมาก็ไม่มีความเมาในยศ เห็นมีความรู้สึกว่าคนที่ได้ยศถาบรรดาศักดิ์คนที่สูงลิ่วยศที่ศักดิ์ศรีสูง แต่ภายในไม่ช้าไม่นานยศก็สลายไปเพราะการทำลายของตนเองและบุคคลอื่นถอดถอนขึ้น บางทีคนทรงยงทรงยศใหญ่ว่าตายแล้วก็สิ้นสภาพของความเป็นผู้มียศ เห็นว่าการได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีความสำคัญของชีวิต ไม่มีจิตผูกพันในยศไม่ถือว่ามีความสำคัญ เห็นว่ายศไม่มีความสำคัญแล้วก็เมื่อเวลายศจะต้องถูกถอดไปหรือต้องสลายไปด้วยประการใดประการหนึ่ง ก็มีความรู้สึกว่าเป็นของธรรมดาไม่มีอะไรที่น่าสะเทือนใจ หรือว่าได้ยศหรือไม่ได้ยศแล้วก็มีสภาพเท่าเดิม แก่ลงไปทุกวัน มีอาการความทรุดโทรมริดรอนตลอดทุกวันและมีความตายเป็นอดีตสด และมาอารมณ์ของโลกธรรมได้แก่คำสรรเสริญและนินทา ฟังคำสรรเสริญของคนไม่มีความรู้สึกดีใจ รู้สึกว่าการปกติว่านี่เรื่องธรรมดาของโลกมันก็ต้องมีการสรรเสริญกัน เมื่อมีคนสรรเสริญได้ก็ต้องมีคนนินทาได้บางทีบุคคลคนเดียวกัน บางครั้งสรรเสริญเยินยอเราที่เกือบตาย แต่บางโอกาสเขาก็ทำลายความสรรเสริญด้วยการนินทาเข้ามาแทน ซึ่งถือว่าการสรรเสริญนั้นทางการนินทาเป็นของธรรมดาของชาวโลกที่เกิดมาจะต้องกระทบกระทั่งอย่างนั้น อันนี้องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาไม่ถือเอาเป็นสาระสำคัญ โดยทรงแนะนำว่าการนินทาและสรรเสริญไม่ได้ทำให้คนดีหรือคนชั่ว ถ้าคนเราทำความดีแล้วใครจะนินทาว่ายังไงก็ตามทีเราก็ไม่เลวไปด้วย เมื่อเรามีเป็นคนเลวเขาจะสรรเสริญว่าเราดียังไงก็ตามเราก็ไม่ดีไปตามคำเขาว่า ดีหรือชั่วมันอยู่ที่การควบคุมกำลังใจ ถ้าใจของเราบริสุทธิ์ผุดผ่องที่อย่างเดียวใครจะว่าดีว่าชั่วไม่มีความสำคัญ เขาจะเป็นนามเราว่าเลวมันก็เลวไม่ได้ มันก็ต้องดีอยู่ตลอดเวลา ถ้าจิตของเราชั่วเขาจะสรรเสริญว่าดีมันก็ดีไม่ได้เหมือนกัน นี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้า ให้ทรงรักษากำลังใจเป็นสำคัญว่าควบคุมกำลังใจให้ดีไว้นั่นมันก็ดีเองไม่ต้องไปฟังคำชาวบ้านเขา การที่เราจะต้องดีเพราะรอชาวบ้านสรรเสริญนั่นมันเป็นอารมณ์ของความชั่ว ทีนี้ความสุขความทุกข์ของโลก มีความร้อนเกินไปหนาวเกินไปมีความหิวมีความกระหายมีความป่วยไข้ไม่สบาย กระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เราไม่พอใจบ้างพอใจบ้างความแก่เข้ามาถึงความตายจะเข้ามาถึงความพลัดพรากจากของรักของชอบใจจะเข้ามาถึง อาการทั้งหลายเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เป็นกฎธรรมดาที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ความสบายใจมันเกิดจิตอารมณ์จิตเป็นสุข